สวัสดีเราพิงค์ตามมาดูชีวิตเด็กจบใหม่ทำงานวันแรกที่ตรีเพชรกัน เดินทางสะดวกติด BTS ไปเลยสิคะ ใครจะขับรถมาก็ได้ บริษัทมีที่จอดรถเพียบ ไม่ต้องแย่ง แถมไม่ต้องเสียเงินด้วยนะ ชั้นหนึ่งที่นี่เขามีตู้เต่าบินและตู้ snack ให้เลือกด้วย ส่วนร้านอเมซอนก็อยู่ในบริษัทเลย ที่นี่มีระบบ flex time ให้พนักงานเลือกเวลาเข้าทำงานได้ ดีไปอีก อุ๊ยออฟฟิศสวยจัง กรี๊ดขึ้นมาที่โต๊ะก็เจอน้อง welcome box set ปังไม่ไหวโมย เขาเจอการทำงานเน้นทีมเวิร์กเด็กใหม่มีพี่เลี้ยงคอยสอนงานตลอด ผู้บริหารระดับสูงก็เข้าถึงได้ง่าย มาวันแรกยังไม่ค่อยยุ่งมาก ก็เข้าแบบ skill ผ่าน e-learning เลยสิคะ เลือกเรียนได้ตามใจชอบเลยนะ ถ้าใครชอบภาษา บริษัทก็พร้อม support แถมมีทุนเรียนในและนอกประเทศด้วย เออเลิศไม่ไหว พักกลางวันสั่งอาหารจากเซลล่าก็ส่งฟรี 15 นาทีก็ถึงแล้ว มีธุระด่วน บอกพี่ๆยังไงดีโหย พี่ๆบอกไม่เป็นไรลาคิว4ได้ไม่ต้องลาทั้งวัน วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้